สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา สิบห้านาฬิกานะครับหรือว่าสามโมงบ่ายสามโมงตรงนะครับณเวทีจิตรเมืองนนท์นะครับหยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้าศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสมอเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คืออภิชัยสอสมนึกนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโอเล่พุ่มพันม่วงนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือดูเอ็นผู้กองโอ่งตอมอนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับและคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือบิลาดินแสงมรกตส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทองเนื้อดีสอธนเดชากุลนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับและคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรพญาไทแสงมรกตส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สองสี่ ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่ศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลา สิบห้านาฬิกานะครับหรือว่าสายบ่ายสามโมงบ่ายสามโมงตรงนะครับณเวทีจิตรเมืองนนท์นะครับหยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คืออภิชัยสอสมนึกนะครับ ส่วนส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโอเล่พุ่มพันม่วงพิกัดก็คือหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงอภิชัยต่อยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินโอเล่นะครับต่อยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับฝ่ายน้ำเงินต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายแดงหนึ่งปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับ ฝ่ายแดงนะครับอภิชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัยสิบแปดปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมนึกนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีคุณสมนึกแก้วจันทร์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับไล่แขนขวางหน้าปั้มตีรุนแรงนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดีเลยนะครับชนะน็อกยกที่สองนะครับเงาดำปอหนุ่มน้อยที่นครราชสีมานะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่สามราชตะวิชัยจันแก้วนะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับล่าสุดนะครับล่าสุดนี่แพ้น็อกยกสามให้กับมหาเวทกอสายล่านะครับที่ศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี่ชนะสองแล้วก็สรุปแพ้หนึ่งนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโอเล่นี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัยสิบเก้าปีนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ยอดมวยไทยยิมนะครับที่นนทบุรีนะครับมีพันตำรวจโทสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือนะครับเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ว่าล่าสุดนี่ชกไว้ที่ ศึกเพชรยินดีนะครับก็ถือว่าคู่นี้ต่างศึกต่างสายนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะชกอยู่ศึกจิตเมืองนนท์อยู่แล้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินโอเลอร์โอเล่พุ่มพันธ์ม่วงนะครับล่าสุดนี้ชกไว้ที่ศึกเพชรยินดีนะครับเท่ากับว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่มาเยือนนะครับแต่ว่าชื่อมวยดูได้เปรียบนะครับช่วงหลังก็น่าจะตะเวนชกที่เวทีภูธรแถบบ้านเกิดนะครับล่าสุดมาชกที่เวทีราชดำเนินนะครับในศึกเพชรยินดีนะครับชนะน็อกยกที่สามแทนคุณเกียรติธงยศที่เวทีราชดำเนินมานะครับคู่นี้เทียบกันที่ฟอร์มนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินส่วนใหญ่จะเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรนะครับล่าสุดมาที่เวทีราชดำเนินก็โชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับก็ถือว่ากระดูกมวยชื่อมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูได้เปรียบนะครับวันนี้จึงต้องต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับอภิชัยหนึ่งปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับก็ต่างศึกต่างสายนะครับวันนี้ยังชอบไปที่หลักเหลี่ยมชื่อมวยกระดูกมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับโอเล่พุ่มพันธ์ม่วงนะครับมาเยือนก็จริงนะครับแต่ว่าชื่อมวยดูมาก่อนนะครับวันนี้จึงต้องแบกน้ำหนักหนึ่งปอนด์นะครับหลักเหลี่ยมมวยก็ดูได้เปรียบด้วยทางด้านฝ่ายแดงนี่เป็นประเภทอาวุธหนักแรงนะครับเพราะว่าสามไฟหลังสุดนี่ชกไว้ไม่เคยครบห้ายกเลยนะครับชนะน็อกสองไฟแล้วก็แพ้น็อกไปอีกหนึ่งไฟนะครับก็ดูว่าอาวุธประเภทหนักแรงซ้ายนับขวาน็อกนะครับต้นๆถือว่าอันตรายนะครับแต่ถ้าพูดถึงหลักเหลี่ยมมวยความเป็นมวยนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนไปปลายผมมองว่าชื่อมวยกระดูกมวยน่าจะช่วยได้บวกกับหลักเหลี่ยมความเป็นมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับน่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านอภิชัยสอสมนึกนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของศึกเจ้ามวยดีของศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับโอเล่พุ่มพันธ์ม่วงครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือดูเอ็นผู้กององค์ตมนะครับหรือว่า ดี เอ โอ เอ็น ผู้กององค์ตมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูเอ็นนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุโขทัยวัยสิบหกปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ผู้กองโอ่งตมนะครับมีทางด้านอาจารย์ยกนะครับดูแลนะครับแล้วก็มีคุณพดุงศักดิ์ทูบจินดานะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องศูนย์ยาวเปิดเกมนะครับเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับวงในไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งบุดุดันนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงดูเอ็นนะครับมีชนะน็อกยกที่สี่นะครับก้องนภา บี ซี เค ยิมที่ศึกเก้ามวยดีวิถีไทยหลังจากนั้นนะครับแพ้น็อกยกที่หนึ่งนะครับพญาคุดวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับที่ ที่จิตเมืองนนท์นะครับวันนั้นพญาครุฑมาแทนด้วยนะครับแต่ว่าเล่นงานยางแตกเลยนะครับโดนโดนทางด้านพญาครุฑเตะยางแตกก็พ่ายน็อกไปในยกที่หนึ่งนะครับทางด้านทางด้านดูเอ็นนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับก็ชนะคะแนนยูโรฉลามศึกมวยไทยนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะสองไฟต์แล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟต์ครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงเดชนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัย สิบเจ็ด ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับมีครูประหยัดชัยรำนะครับดูแลนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายสาดแข้งต่อยหมัดขวาคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นเลยนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันหัวจิตหัวใจเกินร้อยกระแลกกระส่วนนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชนะนอกยกที่สองเหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นชกเป็นคู่ที่ห้าหลังถ่ายทอดสด และหลังจากนั้นนะครับก็มาพลิกชนะคะแนนทางด้านหยกดำพุ่มพันม่วงในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับโดนนับไปก่อนในยกที่สองนะครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจบู๊เกินร้อยก็แลกกาสวนสุดท้ายก็พลิกกลับมาแซงเอาชนะคะแนนหยกดำในไฟล่าในไฟนั้นได้นะครับล่าสุดนะครับก็ยังโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะน็อกยกที่สี่ยูโรชวราพลนะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ฟอร์มสดกว่านะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับก็ดูว่าลูกบูลูกสู้ของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยไม่ธรรมดานะครับแต่หลักเหลี่ยมมวยนะครับผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับดูเอ็นผู้กององค์ตมนะครับก็ดูว่าหลักเหลี่ยมมวยแล้วก็ผ่านปะทะเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับฟอร์มอาจจะดูเป็นรองนิดๆนะครับแต่ว่าหลักหลักเหลี่ยมมวยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยบู๊เปิดเกมนะครับเดินเข้ามาหาชวนทะเลาะแต่ว่าหลักเหลี่ยมมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูเอ็นผู้กององค์ตมนะครับดักเตะดักถีบดักแทงนะครับผมมองว่าต้นนำไปก่อนไปปลายประคองตัวดีๆนะครับน่าจะเอาชนะสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับหยุดความร้อนแรงได้ไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สองนะครับของศึกเก้ามวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับดูเอ็นผู้กององค์ตมครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือบินลาดินแสงมรกตนะครับหรือว่าสิทธิชาตรีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทองเนื้อดีสอธนเดชากุลนะครับหรือชื่อเก่านะครับเพชรอพิมลศรีเพชรลูกมะขามมะขามหวานเพชรสวรรค์สร้างหมันจานะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับบินลาดินเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัย ยี่สิบสอง ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับมีทางด้านเสี่ยท็อปแสงมรกตนะครับประกาศสิทธิ์อัมอนันต์นะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมเข่าในเหนียวนะครับของคอฟัดติฟัดรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับฟอร์มสดเลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงบิลลาดินก็มีชนะน็อกยกที่สี่นพชัยปอเพชรไข่แก้วที่ศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่สองเผด็จศึกออโต้อาวันนะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องเลยนะครับชนะคะแนนอสุรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์ในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี่ชนะรวดทั้งสามไฟต์เลยนะครับแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ไปถึงสองไฟต์เลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทองเนื้อดีนะครับก็เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับวัย ยี่สิบแปด ปีนะครับเดิมทีนะครับเคยเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกมะขามหวานนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้เปลี่ยนชื่อเป็นทองเนื้อดีสธนเดชากุลไม่ได้ซ้อมที่ลูกมะขามหวานแล้วนะครับเพราะว่าเปลี่ยนทั้งชื่อแล้วก็เปลี่ยนทั้งสีเสื้อเลยนะครับแต่ก็ยังไม่อัปเดตนะครับว่าเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ไหนนะครับแต่บอกว่าซ้อมอยู่ในเขตจังหวัดนนทบุรีนะครับก็วันชกก็จะมาอัปเดตให้แฟนมวย รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทางด้านทองเนื้อดีเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ใดนะครับแต่ว่ามีทางด้านดรสมนึกธนเดชากุลนะครับนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับทองเนื้อดีนี่เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับดักเตะดักแทงอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมเก๋ากระดูกดีนะครับผ่านปะทะเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆร่างกายไม่ค่อยดีฟอร์มก็เลยไม่ค่อยดีด้วยนะครับ โดยที่สามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินทองเนื้อดีนะครับมีแพ้น็อกยกสองปานเพชรสอจเล็กเมืองนนท์ที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับหลังจากนั้นก็ไปแพ้ประกายเพชรทรงเดชรถบ้านที่เวทีราชดำเนินนะครับในศึกมวยไทยมรดกคนไทยนะครับ ล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกที่สองนะครับเพชรไพลินสจโต้งปาจีนนะครับ ที่เวทีลุมพินีนะครับในศึกลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์นะครับสามฟอร์มล่าสุดนี่แพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับเป็นการแพ้น็อกไปถึงสองไฟด้วยนะครับก็ดูว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ร่างกายก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้ถือว่าลดชั้นมาเยอะเลยนะครับมาเจอกับทางด้านบิลลาดินนะครับก็ต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่กระดูกชื่อมวยดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับอาจจะเป็นรองเรื่องสภาพร่างกายนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆยังไม่ชนะใครมานานแล้วนะครับแต่ว่ากระดูกมวยชื่อมวยอาวุธมวยหลักเหลี่ยมมวยผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ดูดีกว่าแน่นอนนะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงน่าจะเป็นมวยเข่าเปิดเกมเดินเข้าหานะครับทางด้านทองเนื้อดีนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือน่าจะชกชกง่ายนะครับคู่ต่อสู้เดินเข้าหาน่าจะชกง่ายนะครับน่าจะใช้จังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงต้นๆผมบอกว่าออกนำไปก่อนแน่นอนนะครับไปปลายนะครับถ้าไม่ยุบย่นไปซะก่อนนะครับประคองตัวดีๆมีโต้มีเถียงวันนี้น่าจะแจ้งเกิดเอาชนะคะแนนทางด้านบินลาดินแสงมรกตเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นคู่ที่สามรองคู่เอกนะครับผมมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับทองเนื้อดีสธนเดชากุลครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับหรือว่าสนครตูมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีนะครับหรือว่าสิงห์คลองสี่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรเพชรพญาไทนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษวัย ยี่สิบ ปีนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับมีทางด้านท็อปแสงมรกตนะครับประกาศสิทธิ์อมนันต์นะครับผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาขวางหน้าปั้มตี แทงหลักเหลี่ยมดีนะครับหมัดศอกคมด้วยนะครับแล้วก็สภาพร่างกายหนุ่มสดห้าวกว่านะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรพญาไทนะครับมีชนะคะแนนเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์นะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนทางด้านน้องบิวจิตเมืองนนท์ที่เวทีจิตเมืองนนท์ครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเดือนจิตเมืองนนท์นะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี่ชกกับค่ายจิตเมืองนนท์ทั้งสามไฟต์เลยนะครับแล้วก็ชนะไปสองไฟต์แล้วก็แพ้หนึ่งไฟต์นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกนิมิตนี่เป็นนักชกจากจังหวัดลพบุรีนะครับวัยสามสิบเจ็ดปีเลยนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์คลองสี่นะครับมีพี่ชายนะครับทวีศักดิ์โพเปี่ยมนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลนะครับมีมวยหูหนุ่มบางกระดีนะครับให้การสนับสนุนแล้วก็มีอัดฉีดก่อนชกนะครับวันชกนี่น่าจะขึ้นมาถอดมงคลแล้วก็กำกับหน้าเสือเองด้วยนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องปั้มฟัดรัดตีเหนียวแน่นนะครับหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมเก๋ากระดูกดีนะครับเพราะว่าปะทะผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับวัยสามสิบเจ็ดปีชั่วโมงบินกระดูกมวยไม่ต้องพูดถึงนะครับชกมาไม่ต่ำกว่าเกือบเกือบสองร้อยไฟแน่นอนนะครับแต่ว่าดูแลร่างกายค่อนข้างดีนะครับสามารถชกมวยห้ายกได้อย่างสบายๆในวัยสามสิบเจ็ดปีนะครับน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องๆเลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชนะคะแนนซุปเปอร์บอลสิทธิ์ยอดธงนะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนซุปเปอร์ชัยเล็กเน่งซับใหญ่นะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับล่าสุดนะครับเสมอกับนาวาเอกสสมหมายที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับก็ถือว่าสามฟอร์มล่าสุดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ดูว่ารุ่นน้องอย่างฝ่ายแดงนะครับเพชรพญาไทจะดูดีกว่าเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยนี่ทางด้านฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกนิมิตดูดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าวันนี้ไม่หมดแรงไปก่อนนะครับผมมองว่ากระดูกมวยชื่อมวยน่าจะช่วยได้เยอะนะครับมี เพชรพญาไทรุ่นน้องนี่ถือก็ถือว่าร่างกายดูดีกว่านะครับก็ต้องบทเบียดให้รุ่นพี่อย่างลูกนิมิตยุบย่นให้ได้นะครับถ้าบทเบียดแล้วลูกรุ่นพี่อย่างลูกนิมิตไม่ยุบย่นนะครับก็ถือว่าลำบากนะครับฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับน่าจะอาศัย ชื่อมวยกระดูกมวยนะครับต้นๆอาจจะไม่เร่งนะครับประคองตัวไปเรื่อยๆนะครับเก่งยกที่สี่นะครับไปเร่งยกที่สี่นะครับแล้วถ้าออกนำยกที่ห้าก็ตั้งรับเก็บกันอาวุธอย่างเดียวนะครับเป็นมวยเก่งเก่งยกที่สี่อยู่แล้วนะครับก็ดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยไม่ธรรมดาเลยนะครับชกมวยห้ายกได้อย่างสบายๆนี่ผมมองว่าวันนี้น่าจะถ้าไม่หมดไม่หมดไม่หมดเรี่ยวแรงนะครับผมมองว่าน่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการของเก้าศึกเก้ามวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกเก้ามวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับโอเล่พุ่มพันธ์ม่วงนะครับดูว่าหลักเหลี่ยมความเป็นมวยดูดีกว่านะครับชื่อมวยก็มาก่อนถึงแม้ว่าจะต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับแต่ก็น่าจะไม่น่าจะมีปัญหานะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับโอเล่พุ่มพันธ์ม่วงคู่ที่สองนะครับยังมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับดูเอ็นผู้กองโอ่งตอมอนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินสมิงเดชนะครับเป็นมวยประเภทบู๊ กล้าแลกกล้าสวนนะครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมความเป็นมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูเอ็นนะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงดูเอ็นผู้กององค์ตมครับคู่ที่สามนะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับทองเนื้อดีสอธนเดชากุลนะครับหรือว่าเจ้าเพชรลูกมะขามหวานครับร่างกายอาจจะดูเป็นรองฟอร์มก็เป็นรองนะครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมชื่อมวยกระดูกมวยดูดีกว่าแน่นอนนะครับบินลาดินเดินเข้าหาน่าจะเข้าร่องแข้งซ้ายของทางด้านทองเนื้อดีนะครับต้นๆนำไปก่อนนะครับไปปลายประคองตัวดีๆไม่ยุบไม่ย่นนะครับน่าจะแจ้งเกิดแล้วก็เรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับคู่ที่สามนี่มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับทองเนื้อดีสอธนเดชากุลครับ คู่ที่สี่นะครับก็ยังชอบความเก๋าของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีไม่ยุบย่นไปก่อนนะครับต้นๆอาจจะไม่เร่งมากนะครับไปเร่งยกที่สี่นะครับพอเร่งแล้ว นำนะครับก็ยกที่ห้าประคองตัวถ้านำถ้าถ้าได้ออกนำนะครับคู่ต่อสู้น่าจะตามลำบากนะครับคู่ที่สี่ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ